แต่อยู่ที่ว่าต้นเกมทางด้าน T1 ก็ต้องกดให้ขาดแล้วครับ มาดูว่าจะ fight กันหนักหน่วงเหมือนเกมที่แล้วหรือไม่ฮะเหมือนแลก kill ไปเรื่อยๆครับผม
Under attack.
สเปลาเปิดมาอีกทีฮะ
Dire's courier is so dead.
ทีมยาบอกฮิวฟื้นไปต่อยครับไว
Dire's structures are fortified.
มอนนะแต่เซนคิวไล่จี้ไปครับตีติดจิงกูด้วยฮะ และใครจะอยู่ใครจะไปเป็นเฟิร์สปัดของนั่นข่าวตรงกลางก่อนครับผมส่วนทางฝั่งนี้ฮะแลกกันครับผมสเปลาเปิดมาวิ่งใกล้กับ ผมเฟนเบียนเอา
Something could happen to Radiant's middle tower.
ครีมแทงไปครับผมยิงกดหัวนาทีสเวตตายไปฮะ2-2ครับตอนนี้ 5 นาทีผ่าน
Dire's top tower has some Radiant-shaped problems.
ไป เอาละเซปเปอร์ลงมาต่อสเปลา เบียดไปครับเฟนเบียดฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
อีก5วิผมถึงจะทำการผม teleport ได้ครับผมสตาร์เดอร์สไปครับ
Dire's top tower is under attack.
ไพมอลสเปรย์ว่าโดนตัดต้นไม้ต่อหน้าต่อตาฮะ แต่มีแอสซอสเปรย์อยู่แล้วครับสเปลาล็อกไว้ที่คูคู่ฮะสเปียร์เลยวะฮะสเปียร์เกี่ยวไปไม่โดนครับกระสุนสุดท้ายมาไปก็ตีสเวต นี่ถึงกับต้องจ่ายอารีนาผมเพื่อความชัวร์2-3ครับ เฟมิงและโซ่ผมเปิดไปย้ำต่อฮะสเปกเตอร์เปิดฮอนมาเข้ามาเก็บงาน stun 3ไปครับข่าวแต่ก็หนีไม่พ้นครับดูเหมือนว่าจะหนืดจัดนะผมให้สเปกเตอร์เก็บงานนะ ปั๊มเงินกันไป3-3ตอนนี้ LGD แล้วก็ทางด้านของฝั่ง T1 ฮะ เอ็กเปิดมาจะหนีครับหนีไม่พ้นก็เซฟเปอร์โดนสเปาล็อกไว้แล้วก็ละลายไปฮะเงินนับอยู่ 2K ครับทางฝั่งทีม LGD ฮะเอาละ เป็นงานไหลหรือเปล่าครับตอนนี้ แบร์เรเด อร์เงิน 3,700 ครับ
Do Radiant want their middle tower to fall?
ส่วนลีน่านี่ เงิน 5,400ครับ
And here's a fortification from Radiant.
แต่เป็นลีน่าคนเดียวครับที่เฉิดฉาย นอกนั้นต้องมาแพ็กเกมครับผม ช่วยกันก่อนฮะ คลิงต้องการเวลาฟาร์มอยู่หนักมากครับตอนนี้มาดูว่าใครจะบีบเกมได้ดีกว่าใครฮะสเปกเตอร์ก็รอ join fight ทุกๆ timing ที่มี ulti ฮอนนั่นเอง ทุกตัวนะฮะ แต่ถ้า Shadow Step
Dire's middle tower has fallen.
ถ้าตัว ที่เห็นอยู่เนี่ยมันจะ track ได้แล้วก็ warp ไปหาได้ครับสตอมเหยียบลงไปฮะ ยิงฟื้นมาบอกจะหนีหรือเปล่าบอลเดไซฟาดอยู่เลยครับไวมอนไม่รอดฮะ ออนเปิดขึ้นไว้บอกตีมันต่อครับบอลเดไซฟาดอยู่ลงฮะ เวทีทีซาเวครับแตกพ่ายฮะ และนี่ครับสปินเตอร์จ้วงลงยาวต่อที่เซเฟอร์เซเฟอร์ไม่รอดฮะ นี่วอร์ดคุมไฮกราวอีกครับ เวลาแวะฟาร์มอะไรนี่ลำบากเหลือเกินครับทางด้านของคลิงแล้วตอนนี้พยายามที่จะปิดป่าด้านบนหรือเปล่าเว้ยฮะ LGD ไวไฟเปิดมาอารีนาเอาบัตรสปีเอามายัดลงต่อฮะสปินเตอร์ไว้ครับผู้ซ้อมปิดเองสตาร์ทไปครับเรียบร้อยเสียป้าฮะโดนชุดใหญ่แล้วก็ยิงคอต่อเซนวายครับวูคองอมานเปิดมาเจอลากูน่าเบดการ์เดียนอย่างเจ้าผมยืนเพลินๆกันไปฮะฟาน่าซินคิวไว้ผมวิ่งเล่นในบูคองมาในใส่ฟาดลงสาครับแต่ยังไงดีครับผมค่อนข้างเจ็บครับตอนนี้ลีน่าละลายไปหมดครับไวบอลแล้วก็ขาวผมตามต่อด้วยนั้นคู่คู่โดนเฟเบกน็อกไปเผาย้ำต่ออีกทีไม่น่าจะรอดผมซินคิวครับ triple kill เลยฮะโว้ มั่นใจในด้านโดของฝั่งการเดียนเอ็งเจิลฮะ แต่ยืนได้ก็จริงครับแต่พอนานๆไปนี่เริ่มแล้ว
Wasn't fire.
เริ่มเจ็บปวดผมเพราะว่าตี stack จิงโก้ก็พอแล้วฟาดบอลเดไซด์ไปฮะในเลเวลเต็มอย่างเงี้ยแรงจัดครับในช่วงต้นเกมฮะแม้ว่าตัวของเขาจะเป็น support ก็ตามฮะ วิ่งแลโซ่ไปฮะ จับคอจับต่อใส่หนักไปด้านคูคู่ครับผมคูคู่เรียบร้อยฮะ
Dire's bottom tower is under attack.
ด้านบนนี้สเปลาฮะ เอก เปิดมาครับพยายามจะหนีครับผมเซฟเฟอร์โดนยิงไปเป็นข้อยิงไปเป็นข้อฮะ
Dire's bottom tower dead. Own it!
ยอมเนติครับผมของทางฝั่งเฟสเบียนฮะเนเจอร์โปรเฟช โดดมาครับเออร์สปิเตอร์ดักหน้าไว้โยกลงไปก่อนครับทางด้านของทีสเวตชีวิตยากเหลือเกินครับอารีนาบัตรข้อมาจังหวะนี้ครับซินคิวตายไปฮะ ด้านนี้โดนลำครับผมไว้ก่อนลีน่า แอร์ทอสไปแล้วก็ถอยครับผมเฟสเบียนฮะ ใส่คนเซตอัพมาครับผมจังหวะนี้ทีซาเวตจะรอดหรือไม่ฮะฝั่งด้านเสี่ยวป้าละลายไปผมด้านของคาวก็ไม่รอดฮะ ทีซาเวตยังไงต่อทีซาเวตไม่ไหวครับ และนี่ครับผมฝั่งไวมอนก็เรียบร้อยไปครับย้ำมาต่อด้านกูคู่ก็ตายไปอีกหนึ่งฮะ double kill คู่เลยครับเฟนเบียนแล้วก็วายฮะ เนเจอร์เวทเอลเดอร์เดท่าครับผมเสียไป4ครับ T1 ทางฝั่งทีม LGD เสียไป2ครับ ตอนนี้ไหลมาเซเฟอร์โก โก้
Jax thinks Radiant's bottom tower is about Dire are scanning for enemies.
เบกเตอร์ผมฮอนมาอีกทีฮะ รานออฟเรเจอร์ผมลงเต็มหลังไว้ครับเรียบร้อยครับเซฟเฟอร์ตายฮะ ตอนนี้บิงมาเก็บอินวิซิบิลิตี้ย้ำต่อโปยนั้นมาครับสปินเตอร์ตามหลังแล้ววูคองออกมาครับผมส่วนนั่นอารีนาเอาบัตรไปฮะเดินเดียวได้เจอครับผมล็อกขาไว้กริปเนี่ยฮะ เนเจอร์โมเพนลุกหนักครับผม ตาวับขึ้นด้านบนไปฮะส่วนฝั่งนี้ว่าไงเสี่ยวป้าครับซินเคียวพุชด้านล่างต่อครับเอาทาวเวอร์ที่1ด้าน
Dire's bottom tower is under attack.
ล่างครับอีกนิดเดียวใช้ซัมมอนตีครับ
Dire just fortified.
ซัมมอนบล็อกไปครับผมและสเปกเตอร์เปิดครับชาโดว์สเต็ปไปฮะตีเข้าไปตีเข้าไปครับมอนสเตอร์คิวนั่นเฟนเบียนครับมายิงกริปเนี่ยใส่ฮะ
That wasn't too right.
ไพบอลสปริงหรือเปล่าเป็นมูคอมานเป็นมิกลาโซ่จับล็อกไว้ผมตีกันไปฮะ รัวๆครับผมรัวๆไปครับคาวบีกบีครับเกือบจะเอาไม่อยู่แล้วส่วนด้านตัวของสเปกเตอร์เก็บไวมอนไปก่อนเลยฮะเอามีไนครับผมโดนเปิดก่อนจังหวะนี้ไฟไฟผมปาดผ่านเข้าไปอารีนาเอาบาดเปิดมาจังหวะนี้ก็คู่ครับกวาดยับไปเอาเสียวป้าละลายผมแรกก็จะเซฟเฟอร์ผม double kill ของเอเมครับตอนนี้อิ่มๆเลยครับสเปกเตอร์ฮะสเปาล็อกไว้ต่อผมแต่ว่ามีลีน่าผมเปิดมาผมลาคูน่าเบสแต่ก็ไม่คณามือเฟสเบียนครับลุยต่อเดนโคคู่ครับยังไงดีครับสตอมครับไล่กันต่อแดรกเกอร์แทร็กลงไปแล้วเออร์สปิเตอร์มาครับสเปกเตอร์เปิดนั่นชาโดว์สเต็ปไล่ครับใส่นาลีน่าลีน่าใส่โคนไปแล้วก็ถอยฮะ ออนไปฮะ ใส่หนักไปที่ออมิไนท์นะสเปาต่อครับผมแล้วก็เฟรมเบรกฮะ เฟรมิงแลโซ่แล้วครับผมโดดมาสเปกเตอร์ครับ หมดเน้นๆกันไปฮะเรียบร้อยก็ไหวหมด คือตอนนี้ยังไงออมิไนท์ก็ยืนไม่ได้ฮะ โดนเปิดก่อนตลอดครับตัวซับตัวบัฟนะฮะด้านตัวของ LGD เน้นที่ออมิไนท์เลยฮะ เปิดบอลมาจังหวะนี้ครับ สำรวจดูเฉยๆครับไปด้านล่างครับแบบนี้ทีสเวตโดนจับตายฮะโอ้ เงินอยู่ที่ 14K ครับผม LGD สตันเปิดไปสเปียวมาผมช็อตย้ำต่อใส่เอลเดอร์ท่านผมละลายไปฝั่งด้านนี้คลิปเนี่ยจับล็อกขาคู่ไปครับผมตีด้านของไลออนของสเปลสองชั้นล็อกไปสไลด์หนีไม่พ้นครับผมนึกข่าวแล้วก็มีไซโคนตัดด้านของเอเมไว้ถอยไปก่อนอารีนาบัตรมาเจอบาร์ไซฟาดลงเลือดเต็มข้อผมคู่ไม่รอดครับ Unstoppable ของนั่นเอเมฮะ ดีกูกันมาแล้วนี่ครับเอเมเดินเข้าตีใส่ด้านขาผม ตัดสไปหยุดยั้งกันไว้ครับ ด้านที่สเปกเตอร์เปิดหอนมาการเดียนเจ้าสวนครับผมจ่ายก่อนไม่ได้ใช้เฟรมมิ่งแลโซจับล็อกไว้ที่เอามิไนเอามิไนตายผมเจอราดโอดิเจอร์ไปฮะเบอร์นิ่งบารายิงไม่โดนใครครับผมทีสเปนไม่มีใครโถมมากับอารีนาบาร์ครับสตาร์ทไว้ใส่เนเจอร์เวนแล้วก็วาร์ปกลับครับคู่ บาร์ด้าเซฟเฟอร์ผมไม่น่าจะถอยได้ผมเจอกริปหนีเข้าไปเรียบร้อยฮะ ยอนก็ไหลครับผม รันเอาเนเจอร์ไปสเปียลมาต่อกริปเนี่ยจับล็อกไปฮะ ด้านนี้ถอยได้หรือเปล่าเบอร์นิ่งวรายิงยัดไปใส่สเปกเตอร์สเปกเตอร์เสียด้านเอจีสวีมอทอร์ไปฮะ จะกู้ชีพสเปกเตอร์อีกแล้วผมเยอะเหลือเกินฮะ โดนไปหนักครับผมสเปกเตอร์สเปียลมาเยอะต่อสเปกเตอร์ตายครับผมได้เงินมา725โกครับทีซาเวต สไลด์ตามยังไปสเปลไว้ผมแล้วก็กริมเนี่ยพยายามจะถอยครับเฟนเบียร์ มาด้านคลิงตามออกมีเบอร์นิ่งบาราดสโลฮะ แต่เซตที่อยู่ตรงนี้สิครับผมยังอดีเข้าไปเบอร์นิ่งบาลาดเหมือนเอาหน้าไปแนบจากเรื่องของโลกราวแล้วตายมาทีสเวตครับ เร่งไปหน่อยครับบาเลนไซฟาดลงสองจังหวะนี้ครับตีไปที่ลีน่าลีน่าครับบีคบีครับถอยกันยาวไปส่วนเฟนเบียนจับล็อกไว้ตีครับผมโบกรอบทิศฮะดับเบิลคิวของเฟนเบียนบอกแล้วเสียป้าเก็บไปหนึ่งครับคู่ตายฮะ เฟกเตอร์นี่ชาโดว์สเต็ปครับผมกวนตลอดฮะไลออนต้องทำหน้าที่เคลียร์อิลูชันทิ้งไปฮะ ไฟมันสปริงเหยียบมาผมแล้วอยู่ในระยะเซนที่เอาสวอร์ครับสเปกเตอร์ครับผมเปิดมาพอดพอดีครับ ใส่หนักจัดแต่ผมทีสเวตละลายอย่างว่องฮะ เปิดมาวันนี้ครับผมซื้อเกิดครับออมิไนตึงกันอยู่หน้าบ้านครับทางด้าน LGD ฮะ
I don't
เข้ามายิงเคาะหลังกูกู้ฮะกูกู้ก็ต้องหันหน้าสู้เลยครับเอาโล่ตั้งไว้ก่อนฮะ ไม่ไหวครับผม เวนเบียนดูครับยืนกัดฟันครับโดนสเปียวมาไปสเปลบล็อกลงไว้ในจุดนี้ครับ ยังไงต่อเฟมิงแลโซ่จับกระชากครับผมคาบีเคบีครับหลุดออกจากแล้วเฟมิงแลโซ่ได้ผมกดสไปเดอร์เล็กหนีไปก่อนฮะ เฟเบรกน็อกตามไปอีกครั้งครับผม เดี๋ยวปาคำแนวหน้าไปฝั่งนี้ก็ตีบาแรกกันย้ำๆซ้ำๆอะ เข้ามาจากวันนี้ครับลีน่าครับสลับไล่กันไปสไลด์หนีได้หรือเปล่าเลยสเปล่าดึงจับล็อกไว้บอลไซฟาดต่อนน็อกแบกด้วยเฟรมเบรกแล้วก็ยิงคอตายไปดอกสุดท้ายอารีนาบัตเปิดมาจากวันนี้ครับผมแรงจัดๆครับทางด้านของคู่ยืนไม่ไหวครับ
Dire's middle tower.
กำแพงตัวเองแท้ๆสินคิวเปิด BKB ไปเซฟตัวเองแล้วถอยก่อนเบอร์นิ่งบาราดเปิดมาโดนบอลไซฟาดลงแล้วก็สเปล่าล็อกไว้มีบูคอมาครับผมลงย้ำต่อฟิงเกิลเดชฉีดตัดด้านของสินคิวค่ายลิงระเบิดไปฮะซื้อเกิดมาครับทางด้านลีน่าครับแล้วตอนนี้ก็ต่อสเปกเตอร์ผมฮอนเล่นเข้าไปก็แท็กกิ้งลงย้ำอีกทีไลออนครับผมลีน่าแล้วก็มาซื้อเกิดมาต่ออีกครั้งครับเฟดเวียนวาร์ปกลับไปได้ผม ซื้อเกิดตอนนี้ก็แดงเถือกกันเลยฮะจ่าย buyback ไป4ตัวครับยกเว้นคลิงฮะทีม T1 ตอนนี้ไม่มีอะไรเสียครับผม all in เลยฮะ all in จังหวะที่มังกี้คิงไม่อยู่ใช่ไหม ปาดไปครับผมไล่ยิงหลังกันต่อเขา BKB เดินออกมาเรื่อยๆครับเอลเดอร์ไททันไปเบรกน็อกไป2ครับชิวกาสวนมาเหมือนกันสเปกเตอร์เปิดฮอตมาละลายหรือเปล่าครับกูคู่หนีไม่พ้นครับเจอเฟนเมียนยิงตายฮะวิ่งเข้าใส่แล้วมีนายเฟมิงลาโซ่กระชากมาครับใส่หนักที่แล้วฝั่งทีสเวตตายครับผมแล้วก็ GG คอไปเป็นที่เรียบร้อยครับเกมที่2ฮะ LGD ชนะไปครับผมเสมอกัน 1-1 ครับต่อกันในเกม3 T1 LGD
Radiant victory!
เกินใจจะอดทนฮะ